สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับครูอ้นเช่นเคยนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ครูอ้นจะมาเฉลยการบ้านนะคะ เรามาเฉลยการบ้านกันนะคะเด็กๆ รหัส 220 นะคะ เรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาว หน้า 60 ข้อ 1 ถึง 3 นะคะ การบวกและการลบเกี่ยวกับความยาว มีหลักการดังนี้นะคะ การบวกเกี่ยวกับความยาวทำได้โดยนำความยาวที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกกัน การลบเกี่ยวกับความยาวทำได้โดยนำความยาวที่เป็นหน่วยเดียวกันมาลบกันค่ะ การบ้านแบบฝึกหัดหน้า 60 การบวกเกี่ยวกับความยาว ครูอ้นขอใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะ ข้อ 1 จากโจทย์เด็กๆจะเห็นว่าในข้อนี้มีหน่วยเซนติเมตรและมิลลิเมตร 74 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร บวกด้วย 39 เซนติเมตร 6 มิลลิเมตร เริ่มบวกที่หน่วยมิลลิเมตรก่อนนะคะ นั่นก็คือนำ 8 บวก 6 ได้ 14 เขียน 14 ในหน่วยมิลลิเมตร ต่อไปบวกที่หน่วยเซนติเมตร นำ 74 บวก 39 ได้ 113 เขียน 113 ในหน่วยเซนติเมตร จะได้ 113 เซนติเมตร 14 มิลลิเมตร หรือเด็กๆสังเกตที่หน่วยมิลลิเมตร 14 มิลลิเมตร เกิน 10 มิลลิเมตร เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นเซนติเมตร โดยใช้ความสัมพันธ์หน่วยวัดความยาวนะคะ 10 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร 14 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร เรานำ 1 เซนติเมตร รวมกับ 113 เซนติเมตร จะได้ 114 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร ตอบ 114 เซนติเมตร 4 มิลลิเมตร เด็กๆ อย่าลืมเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ ข้อ 2 โจทย์ข้อนี้มีหน่วยเมตรและเซนติเมตร 248 เมตร 97 เซนติเมตร บวกด้วย 199 เมตร 53 เซนติเมตร เริ่มบวกที่หน่วยเซนติเมตร นำ 97 บวก 53 ได้ 150 เขียน 150 ในหน่วยเซนติเมตร ต่อไปบวกที่หน่วยเมตร นำ 248 บวก 199 ได้ 447 เขียน 447 ในหน่วยเมตร จะได้ 447 เมตร 150 เซนติเมตร หรือเด็กๆสังเกตที่หน่วยเซนติเมตร 150 เซนติเมตร เกิน 100 เซนติเมตร เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตร โดยใช้ความสัมพันธ์หน่วยวัดความยาว 100 เซนติเมตร เท่ากับ 1 เมตร 150 เซนติเมตร เท่ากับ 1 เมตร 50 เซนติเมตร เรานำ 1 เมตร รวมกับ 447 เมตร จะได้ 448 เมตร 50 เซนติเมตร ตอบ 448 เมตร 50 เซนติเมตรค่ะ ข้อ 3 โจทย์ข้อนี้มีหน่วยกิโลเมตรและเมตร 708 กิโลเมตร 807 เมตร บวกด้วย 5,541 กิโลเมตร 258 เมตร เริ่มบวกที่หน่วยเมตร นำ 807 บวก 258 ได้ 1,065 เขียน 1,065 ในหน่วยเมตร ต่อไปบวกที่หน่วยกิโลเมตร นำ 708 บวก 5,541 ได้ 6,249 เขียน 6,249 ในหน่วยกิโลเมตร จะได้ 6,249 กิโลเมตร 1,065 เมตร หรือเด็กๆสังเกตที่หน่วยเมตร 1,065 เมตร เกิน 1,000 เมตร เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลเมตร โดยใช้ความสัมพันธ์หน่วยวัดความยาว 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร 1,065 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร 65 เมตร เรานำ 1 กิโลเมตร รวมกับ 6,249 กิโลเมตร จะได้ 6,250 กิโลเมตร 65 เมตร ตอบ 6,250 กิโลเมตร 65 เมตร ค่ะ รหัส 221 นะคะ เรื่องการคูณเกี่ยวกับความยาว หน้า 62 ข้อ 1 ถึง 3 ค่ะ การคูณเกี่ยวกับความยาว มีหลักการดังนี้นะคะ การหาผลคูณเกี่ยวกับความยาวทำได้โดยคูณความยาวทีละหน่วยความยาวค่ะ การบ้านแบบฝึกหัดหน้า 62 นะคะ การคูณเกี่ยวกับความยาว ข้อ 1 โจทย์ข้อนี้มีหน่วยเซนติเมตรและมิลลิเมตร 14 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร คูณด้วย 6 เริ่มคูณที่หน่วยมิลลิเมตร นำ 6 คูณ 8 ได้ 48 เขียน 48 ในหน่วยมิลลิเมตร ต่อไปคูณที่หน่วยเซนติเมตร นำ 6 คูณ 14 ได้ 84 เขียน 84 ในหน่วยเซนติเมตร จะได้ 84 เซนติเมตร 48 มิลลิเมตร หรือเด็กๆ สังเกตที่หน่วยมิลลิเมตร 48 มิลลิเมตร เกิน 10 มิลลิเมตร เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นเซนติเมตร โดยใช้ความสัมพันธ์หน่วยวัดความยาว 10 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร 48 มิลลิเมตร เท่ากับ 4 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร เรานำ 4 เซนติเมตร รวมกับ 84 เซนติเมตร จะได้ 88 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร ตอบ 88 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตรค่ะ ข้อ 2 โจทย์ข้อนี้มีหน่วยเมตรและเซนติเมตร 24 เมตร 50 เซนติเมตร คูณด้วย 12 เริ่มคูณที่หน่วยเซนติเมตร นำ 12 คูณ 50 ได้ 600 เขียน 600 ในหน่วยเซนติเมตร ต่อไป คูณที่หน่วยเมตร นำ 12 คูณ 24 ได้ 288 เขียน 288 ในหน่วยเมตร จะได้ 288 เมตร 600 เซนติเมตร หรือเด็กๆสังเกตที่หน่วยเซนติเมตร 600 เซนติเมตร เกิน 100 เซนติเมตร เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตร โดยใช้ความสัมพันธ์หน่วยวัดความยาว 100 เซนติเมตร เท่ากับ 1 เมตร 600 เซนติเมตร เท่ากับ 6 เมตร เรานำ 6 เมตร รวมกับ 288 เมตร จะได้ 294 เมตร 0 เซนติเมตร ตอบ 294 เมตร ค่ะ ข้อ 3 โจทย์ข้อนี้มีหน่วยกิโลเมตรและเมตร 6 กิโลเมตร 198 เมตร คูณด้วย 7 เริ่มคูณที่หน่วยเมตร นำ 7 คูณ 198 ได้ 1,386 เขียน 1,386 ในหน่วยเมตร ต่อไปคูณที่หน่วยกิโลเมตร นำ 7 คูณ 6 ได้ 42 เขียน 42 ในหน่วยกิโลเมตร จะได้ 42 กิโลเมตร 1,386 เมตร หรือเด็กๆสังเกตที่หน่วยเมตร 1,386 เมตร เกิน 1,000 เมตร เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลเมตร โดยใช้ความสัมพันธ์หน่วยวัดความยาว 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร 1,386 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร 386 เมตร เรานำ 1 กิโลเมตร รวมกับ 42 กิโลเมตร จะได้ 43 กิโลเมตร 386 เมตร ตอบ 43 กิโลเมตร 386 เมตร ค่ะ รหัส 223 ค่ะ เรื่องการหารเกี่ยวกับความยาว หน้า 64 ข้อ 1 ถึง 3 ค่ะ การหารเกี่ยวกับความยาว มีหลักการดังนี้นะคะ การหาผลหารเกี่ยวกับความยาวทำได้โดยหารความยาวทีละหน่วยความยาวค่ะ การบ้านแบบฝึกหัดหน้า 64 นะคะ การหารเกี่ยวกับความยาว ข้อ 1 โจทย์ข้อนี้มีหน่วยเซนติเมตรและมิลลิเมตร 60 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร หารด้วย 4 โดยใช้วิธีหารสั้นนะคะ เริ่มหารที่หน่วยเซนติเมตร 60 หารด้วย 4 ได้ 15 เขียน 15 เป็นผลหารในหน่วยเซนติเมตร ต่อไปหารที่หน่วยมิลลิเมตร 8 หารด้วย 4 ได้ 2 เขียน 2 เป็นผลหารในหน่วยมิลลิเมตร จะได้ผลหาร 15 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตร ตอบ 15 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตรค่ะ ข้อ 2 โจทย์ข้อนี้มีหน่วยเมตรและเซนติเมตร 315 เมตร 49 เซนติเมตร หารด้วย 7 เริ่มหารที่หน่วยเมตร 315 หารด้วย 7 ได้ 45 เขียน 45 เป็นผลหารในหน่วยเมตร ต่อไปหารที่หน่วยเซนติเมตร 49 หารด้วย 7 ได้ 7 เขียน 7 เป็นผลหารในหน่วยเซนติเมตร จะได้ผลหาร 45 เมตร 7 เซนติเมตร ตอบ 45 เมตร 7 เซนติเมตรค่ะ ข้อ 3 โจทย์ข้อนี้มีหน่วยกิโลเมตรและเมตร 424 กิโลเมตร 816 เมตร หารด้วย 8 เริ่มหารที่หน่วยกิโลเมตร 424 หารด้วย 8 ได้ 53 นะคะ เขียน 53 เป็นผลหารในหน่วยกิโลเมตร ต่อไปหารที่หน่วยเมตร 816 หารด้วย 8 ได้ 102 เขียน 102 เป็นผลหารในหน่วยเมตร จะได้ผลหาร 53 กิโลเมตร 102 เมตร ตอบ 53 กิโลเมตร 102 เมตรค่ะ เรามาสรุปการบวก การลบ การคูณ และการหารเกี่ยวกับความยาว การบวกเกี่ยวกับความยาวทำได้โดยนำความยาวที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกกัน การลบเกี่ยวกับความยาวทำได้โดยนำความยาวที่เป็นหน่วยเดียวกันมาลบกัน การหาผลคูณเกี่ยวกับความยาวทำได้โดยคูณความยาวทีละหน่วยความยาว การหาผลหารเกี่ยวกับความยาวทำได้โดยหารความยาวทีละหน่วยความยาวค่ะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ครูอ้นสวัสดีค่ะ